สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาสอนการใช้งานโปรแกรม S-O นะคะ ของกล้อง TOTAL Precision GT-205 ค่ะโปรแกรม S-O นะคะ ก็เป็นโปรแกรมที่เอาไว้ใช้ในการ ปักหมุดนะคะ วิธีการนะคะให้เรา มายังเพจ2ได้เลยนะคะ แล้วเข้าไปยัง S-O ได้เลยนะคะ ก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ พอมาหน้านี้เรา อันดับแรกที่เราต้องทำก็คือ ให้เรามาใส่จุดตั้งกล้องกันก่อนนะคะ โดยไปที่ stn data นะคะ จากนั้นกด enter นะคะ ตรงนี้เราได้ทำการใส่ไว้แล้วนะคะ หรือถ้าใครต้องการจะใส่ค่าพิกัดนะคะ จุดตั้งกล้องใหม่นะคะ ก็กดตัวเลขตรงด้านข้างนี้ได้เลยนะคะ ค่า n ค่า e นะคะ ค่า z ใส่เป็น0นะคะ จากนั้นกดโอเคนะคะ ต่อไปนะคะ อันดับ2ก็มาใส่ค่าพิกัด backsight นะคะ เพื่อทำการ take backsight กันค่ะ ตรงนี้เขาจะให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะใส่เป็น มุมองศาอาซิมุตนะคะ หรือว่าจะเป็นกดเข้าไปใส่ค่าพิกัด NE นะคะ ตรงนี้เราได้ทำการใส่ค่าพิกัด NE เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเรากดโอเคนะคะ พอมาหน้านี้นะคะ ให้เราทำการ หมุนนะคะ ตัวกล้อง หมุนตัวกล้องไปยัง พิกัดนะคะ พอได้แล้วนะคะทำการกดตกลงนะคะ หลังจากที่ใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องแล้วค่า backsight แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายิงไปกับเป้า เราก็ต้องมาใส่ค่าพิกัด ไม่ใช่ค่ะ มาใส่ค่าความสูงของเป้าปริซึม แล้วก็ค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ อันนี้เรายิงไปกับวัตถุนะคะ ใส่เป็น0นะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็มาตรง S-O data นะคะ กด enter เข้าไปนะคะ แล้วกดไปยัง F1 ค่ะ เพื่อทำการใส่ค่าพิกัดนะคะ จุดที่เราต้องการจะปักหมุดนะคะ อันนี้เราก็คีย์เข้าไปได้เลยนะคะ กดโอเคนะคะ จากนั้นมาหน้านี้ก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปกดตรง F3 นะคะ ตรงลูกศรตรงนี้นะคะ หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้ให้เรานะคะ อันนี้นะคะ หมายความว่าเราต้องหมุนตัวกล้องนะคะ ไปทางซ้ายนะคะ อีก 13 องศานะคะ เราก็ทำการหมุนตัวกล้องนะคะ แล้วก็ทำการ ปรับละเอียดนะคะ เมื่อมุมได้แล้วนะคะสังเกตจากลูกศรตรงนี้นะคะมุมได้แล้วจากนั้นให้เราทำการยิงนะคะโดยกด OBS หรือว่า F4 นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะปรากฏหน้าจออย่างนี้ขึ้นมานะคะ อันดับแรกตรงลูกศรตรงนี้เป็นมุมนะคะมุมของเราได้แล้วนะคะอันดับที่2ก็จะเป็นลูกศรชี้ลงนะคะหมายความว่าเราต้องยิงใกล้เข้ามาอีก8เซนแล้วก็5มิลนะคะ เราทำการคลายตัวกล้องนะคะแล้วก็ ให้ใกล้เข้ามานะคะแล้วก็ทำการยิงใหม่ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะแล้วก็จะ ปรากฏลูกศรแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าขึ้นลูกศรเป็นแบบนี้แล้วนะคะเราก็สามารถที่จะปักหมุดตรงจุดนั้นได้เลยนะคะ ถ้าเราต้องการจะไป ปักหมุดจุดต่อไปนะคะให้เรากด ESC ออกมานะคะแล้วทำการเปลี่ยนตรงค่า M ค่า E ตรงนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยน โอเคเหมือนเดิมนะคะโอเคแล้วก็กด ลูกศรนะคะ แล้วก็หมุนกล้องนะคะไปตามลูกศรนะคะที่หน้าจอ ได้บอกไว้นะคะ นั้นก็ทำการปรับละเอียดนะคะ สังเกตจากลูกศรนะคะมุมองศาได้แล้วนะคะจากนั้นก็ให้เราทำการกดยิงค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือเราต้อง เอาลำกล้องนะคะขยับเข้ามานะคะจากนั้นก็ยิงใหม่ อันนี้เราก็สังเกตลูกศรนะคะ ถ้าลูกศรข้างบนกับข้างล่างเป็นแบบนี้แล้วนะคะเราสามารถที่จะปักหมุดตรงนั้นได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานโปรแกรม S-O นะคะในการที่จะ นำไป วางหมุดนะคะโดยที่เรามีค่าพิกัดอยู่แล้วนั่นเองนะคะสำหรับ วันนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมวิดีโอคลิปค่ะขอบคุณค่ะ